นำ โอเคบ่ สามใบ สามฟองผ่านไป แม่ม เอา เอาโลด เอาเข้าไป นี่เลยค่ะ เปลือกไข่อ่ะ เพราะมันถืกน้ำส้มมันจะมึนๆเด้อพี่น้อง จับ เวลาจับให้ระวังแน่เด้อจ้า เดี๋ยวมันสิหลุดมือแตก พะนา นี่เลยค่ะ ไข่เค็ม อีกเจ็ดวันผ่านไปเรามาดูกันว่าไข่เค็มเราจะโอเคไหมเนาะ ถ้าเจ็ดมื้อเค็มบ่หลาย เค็มกำลังแซ่บ เฮาก็สิเอาแค่เจ็ดมื้อ เพราะว่าอันสูตรสิบห้ามื้อนี่บ่โอเคพี่น้อง มันเค็มจนว่าเค็มเป็นเกลือ อือเนาะ กินผู้เดียวคือเฮ็ดหลายแต่หกหน่วยพะนะพี่น้อง อืม เอาจ้ะ คลุกเข้าไป เราไม่ใช้ดองแบบต้มเกลือนะ เราดองแบบคลุกเกลือ สูตรเนี้ยเค็ม อืม เป็นไว้เค็มพร้อมพี่น้อง บอกตรง เฮ็ดมาหลายรอบแล้ว แต่ว่าโดยความที่ว่าเฮาก็บ่ได้สนใจมาเฮ็ดคลิปแบ่งปันสู่พี่สู่น้องเบิ่งอะเนาะ มื้อนี้ก็เลยโอเค จัดคลิปหน่อยนะคะแต่ยังทำไอ้นี่ไม่เป็นนะพี่น้องหาอุปกรณ์ไอ้เนี่ยไม่ได้ ไข่เยี่ยวม้า เพราะว่ายายฉิมมากินไข่เยี่ยวม้าผัดกะเพรา ชอบมากไข่เยี่ยวม้าผัดกะเพรา อยู่เมืองนอกเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดกินเองพี่น้อง บ่ต้องไปซื้อไปหานี่ ทำง่ายๆ ไม่ต้องไปทำยุ่งยากเรียบร้อยค่ะ เกลือที่เหลือเราก็เอาไปใส่ในโถนั่นแหละ มันจะเค็มมากเค็มน้อย คาดว่าเจ็ดวันน่าจะเค็มพอดี จะไม่เอาถึงที่เราใส่นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ของเฮาเนี่ยพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่มีคือยายฉิมน่ะ พี่น้องเอาอันน้ำเด้อจ้า ถุงน้ำน่ะ ใส่น้ำแล้วก็วางทั้งเทิง เพราะว่าเฮาต้องการให้ไข่มันจมเข้าไปในนี่ของยายฉิมมันจะมีไอ้ตรงนี้ กดลงไป โอ้ ไข่ข่อยสิแตกบ่ล่ะ เดี๋ยว เอาละเด้อ อุปกรณ์อีพอนี่ เพราะว่าเวลาอันอันเกลือมันละลายเนี่ยไข่มันจะลอยพี่น้องเราจะต้องเฮ็ดบ่ให้ไข่ลอยเราจะเฮ็ดให้ไข่จมนะคะ เดี๋ยวขอทะเลาะกับอุปกรณ์นิดนึง ว่าหมุนขึ้นหรือหมุนลง อ๋อ หมุนผิดข้าง <laughs> หมุนผิดข้าง เราก็ว่าทำไมเขาไม่ลงไป เราก็หมุนผิดข้างเองพี่น้อง นี่ ปิดฝาให้สนิทจ้ะเรียบร้อย นี่ค่ะ หมักไว้เจ็ดวันนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง เรามาเบิ่งกัน ว่าไข่เค็มยายฉิมนี่จะเค็มบ่จะโอเคบ่เดี๋ยวขอจัดฝากระปุกให้มันเรียบร้อยเด้อค่ะ ล็อกให้สนิทค่ะพี่น้องทะเลาะกับอุปกรณ์เอา โอ้ยหัวต่ำปิดฝาให้สนิทค่ะพี่น้อง นี่มาร์กไว้ เดี๋ยวยายฉิมก็สิเขียน เขียนวันที่ค่ะไว้ เพื่อความเตือนความจำเจ้าของนี่ล่ะพี่น้องเจ้าค่ะ ขออนุญาตล้างมือวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบเอ็ด สิบ สองพันยี่สิบสามค่ะ อืมนี่ค่ะ แปะไว้เลยวันที่สิบนี่เลย ยี่สิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง เอาแม่นบ่ล่ะมื้อนี้วันที่ยี่ <laughs> มื้อนี้วันที่ยี่สิบ เอายี่สิบเอ็ดก็ยี่สิบเอ็ด เอาหนึ่งวันนะคะ เอาตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไข่เค็มยายฉิมจะเป็นจังใด โอเค ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อ กิโตสมอยไข่เค็มเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไข่เค็มเก้าวัน ไม่ถึงสิบวัน เค็มกำลังดีพี่น้องแซ่บหลาย ไข่แดงก็จะจะมันมากเลยนะคะ เก้าวันนะพี่น้องเคาะก่อน จะผ่าให้ดูนะคะ เนี่ยจะเนื้อไข่เค็มเฮา ข้างในยังมีน้ำอยู่เลย น้ำมันหยด เค็มกำลังดีพี่น้องกำลังแซ่บ ชิมแล้วเมื่อกี้ ดีว่าเราเขียนวันที่ไว้นะพี่น้องนะ ไม่งั้นปล่อยไว้ก็เค็มเค็มหมดแล้ว เค็มดีด้วยค่ะไม่คาวด้วย เรียบร้อยค่ะไข่เค็ม